ขอต้อนรับเข้าสู่ Steel Front วันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งสุดยอดนวัตกรรมการบินทางทหาร กับ Sukhoi Su สี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก เจ็ตขับไล่แห่งอนาคตที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ทั้งระบบด้วยดีไซน์สุดล้ำ สีทองมันวาวที่สะท้อนทุกแสงในโชว์รูมหรูระดับสูง พื้นที่จัดแสดงปูด้วยกระเบื้องสีขาวมันเงา สะท้อนเงาตัวเครื่องอย่างคมชัดทุกมุม Sukhoi Su สี่สิบเจ็ด รุ่นนี้ถูกพัฒนาให้มีขนาดใหญ่แข็งแกร่งและทันสมัยที่สุดที่เคยมีมาตัวลำถูกออกแบบในทรงลู่ลมที่ตัดกับกรอบมุมเฉียงเฉียบคม เพื่อการพรางตัวในสนามรบและเพิ่มการทะยานในความเร็วระดับเหนือเสียง ผิวภายนอกถูกพ่นด้วยสีทองเงาพิเศษแบบ Army Shiny ซึ่งผ่านกระบวนการเคลือบระดับนาโนทำให้สามารถสะท้อนแสงไฟของโชว์รูมได้อย่างวิจิตร เห็นทุกส่วนของเครื่องอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นท่อเชื่อมกลไกและพื้นผิวที่ขัดเงาระดับสูงสุด จากมุมมองด้านหลังต่ำใกล้พื้นคุณจะพบกับท่อไอพ่นคู่ขนาดใหญ่ที่ถูกออกแบบให้เรียบลู่ มีเส้นสายเฉียบคมและระบายความร้อนอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบระบายความร้อนใหม่นี้ช่วยลดลายความร้อนที่แผ่ออกมา ทำให้หลบเลี่ยงระบบตรวจจับความร้อนจากฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายขึ้น ระยะต่ำจากพื้นของ Su สี่สิบเจ็ด รุ่นนี้เรียกได้ว่าแทบจะชิดกับพื้นโชว์รูม เป็นการออกแบบเฉพาะสำหรับโชว์พลังและความมั่นคงทางวิศวกรรม โดยไม่ลดความสามารถในการขึ้นลงจอดบนพื้นที่จริง ภายในตัวลำติดตั้งระบบอาวุธนำวิถีหลายรูปแบบ ตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล ระบบยิงอัตโนมัติแบบเลเซอร์ไปจนถึงโดรนความเร็วสูงที่สามารถปล่อยจากกลางอากาศได้โดยตรง ตัวระบบอาวุธทั้งหมดควบคุมด้วย เอ ไอ ทางการทหารรุ่นใหม่ที่วิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์ ปีกของ Su สี่สิบเจ็ด เป็นแบบปีกกวาดหน้า Forward Swept Wing ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น เพิ่มความคล่องตัวในอากาศและช่วยให้เครื่องสามารถทำมุมบิดตัวได้อย่างแม่นยำในทุกระดับความสูง ปีกเหล่านี้ยังสามารถพับเก็บได้บางส่วนเพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้าย ห้องนักบินเป็นแบบ Full Glass Cockpit ติดตั้งหน้าจอสัมผัสแบบ multi-layer พร้อมระบบแสดงผล สาม มิติระบบช่วยนักบิน เอ ไอ ที่เรียนรู้การตอบสนองตามสถานการณ์ และสามารถควบคุมแทบทุกฟังก์ชันของเครื่องโดยไม่ต้องใช้มือสัมผัสแม้แต่น้อย ด้านข้างลำตัวฝังโลโก้กองทัพในสไตล์เงาแวววาว ไอ เอส สาม ที่สลักไว้ด้วยกระบวนการเลเซอร์ รวมถึงเพลทชื่อ อาร์ ยู เอส เอส ไอ เอ ที่ติดไว้ด้านท้ายลำในแบบสะท้อนแสงเฉพาะ ทำให้ Su สี่สิบเจ็ด ไม่ใช่เพียงแค่อาวุธแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังของชาติ ระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่ติดตั้งมากับ Su สี่สิบเจ็ด สามารถตรวจจับเป้าหมายพร้อมกันได้มากกว่า สามสิบ เป้าหมายพร้อมทั้งเชื่อมต่อกับเครือข่ายดาวเทียมและหน่วยควบคุมกลางเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลทันทีที่มีการเปลี่ยนแปลงสนามรบ ภายในโชว์รูมไฟเลดคุณภาพสูงถูกจัดวางอย่างมีมิติ สะท้อนทุกพื้นผิวของเครื่องบินแบบสมจริง เงาสะท้อนของลำเครื่องบนพื้นโชว์รูมสีขาวให้ความรู้สึกหรูหรา เหมือนอยู่ในแกลเลอรี่เทคโนโลยีระดับโลก ท่อไอเสียที่ถูกออกแบบมาใหม่สามารถลดเสียงได้กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถเปิดปิดอัตโนมัติเพื่อลดสัญญาณเสียงและความร้อนในภารกิจลับ ทุกตารางนิ้วของ Sukhoi Su สี่สิบเจ็ด คือศิลปะของสงครามยุคใหม่ตั้งแต่การวางอาวุธความลู่ลมของโครงสร้างระบบควบคุมภายในการเคลือบผิวไปจนถึงเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพของนักบิน Sukhoi Su สี่สิบเจ็ด Jet ปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างพลังความงามความเร็ว และปัญญาประดิษฐ์ในลำเดียวพร้อมเป็นหนึ่งในกองกำลังทางอากาศที่น่าเกรงขามที่สุดในโลก นี่คืออีกหนึ่งสุดยอดการออกแบบที่ Steel Front ภูมิใจนำเสนอ ท่ามกลางแสงไฟ แสงเงา และผิวทองอันเปล่งประกายของอนาคต